เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เว้ยเว้ยเว้ย
เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวตายได้เลยครับเอาอีก
เอาเฮ้ยเองคุยอย่างนี้ทำไมวะ
ได้ปืนแล้ว
อ๋อพูดผิดเหรอ ขอโทษครับ
มันตามนะเว้ย มันตามกันทุกคนนะเว้ย
ได้ปืนแล้ว
มันนี้แล้วมันนี้แล้ว
มันมีอีกคน
ใครขอโทษนะเบอร์สี่
มันมีคนอีกนะเว้ย
ไม่เหรอ
มีแต่ว่ามันหายไปไหนมันไม่เห็น
ไม่อยู่พี่
พบศัตรูแล้ว
มาอีกแล้ว
อะไรคนเหรอ สวย
หัวแตก โอ้พี่แค่เม็ดเดียวพี่ได้คิวเฉย
ผมยิงตลอด ผมไม่ได้คิวเฉย
เนี่ยคนดวงดี เพราะว่าคนดวงดีคนดวงร้ายไม่เหมือน
ขอยาหน่อย
อะไรพี่
พี่ดวงดีไง
อ๋อ
ยังคิวเพื่อนอุ้ยเหี้ยนี่
น่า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 
Double kill.
พี่จิ้มมีตัวทางเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยสองคนสองคนข้างนอกสองคน สวยสวยสวย
ไปที่คลังแสง
สี่ครับ ช่วยผมด้วยครับ พี่พี่ครับช่วยผมด้วยครับพี่พี่ครับ
ใครวะเนี่ยใครตายวะ
พี่พี่ครับ พี่พี่ครับช่วยผมด้วยครับพี่พี่
ใครตายวะ
พี่พี่ครับช่วยผมด้วยครับ
ไอ้วินใครเนี่ย เฮ้ยใครพูดอยู่วะเนี่ย
ไอ้เบอร์สี่ไงครับ
หล่อด้วยเบอร์หนึ่งหล่อด้วย ต่อไปวะ
ช่วยผมหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับคุณ โอพี่พี่ครับ มันยิงกระดูครับมึงแค่กอดจะชกไอ้ขวาเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งไปชกเลยเบอร์หนึ่งไปชกเลย
สวยสวยสวย เอาดิเอาดิ เอาดิ ไปนะ ยิงดิ ภาพภาพสวย เนี่ยไอ้เฮียได้ทำบาปทำบาปเยอะมึงอะ
เบอร์หนึ่งไปชกเบอร์หนึ่งไปชกเลย
มึงไม่ชกกูเลย เนี่ยไอ้เฮียไม่ดูเลขตาย ไปดิ เอาพี่เอาเลยพี่
โอ้มันตั้งไอ้วอยเชี่ย
ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> มันไม่ถึง
บวกแม่งเลยตายก็ตายเพื่อไอ้เชี่ย ไม่สนละ
อ่ะผมไปช่วยพี่เลยพี่ ไปตรงตู้ตรงตู้เอ้ย ตรงผมพี่ตรงผมพี่
อุ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย มีข้างในมีข้างล่างข้างล่างข้างใน ปาระเบิดเลย ไงมึงต้องตาย เออ
Triple kill.
ยังไม่ตายเหรอตายแล้วเหรอ
ตายเลย เฮ้ยอย่าแย่งปืนพี่นะเว้ย บาปนะเว้ย
บาปแล้วเว้ย มึงจะแย่งนะเว้ย บาปขึ้นนะเว้ยมึงเนี่ย เดี๋ยวทำทำทานเยอะมึงแย่งอย่างเงี้ยมึงก็โดนบาปเลยเว้ย
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
มีคนมาว่ะ ตรงไหนวะที่กูตายเมื่อกี้
เอาพี่ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้หรอก
ตรงไหนวะ อ้าวไอ้ที่กูตายตรงไหนวะ
เอา ตรงไหนอะไม่รู้เลย
เฮ้ยจริงๆเนี่ยตรงไหนวะ ตรงเบอร์สี่อะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
เออนี่ข้างล่างไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ใช่วะ
มีใครพี่
มีคนมีคนมีคน เมื่อกี้มันโดนอะไรวะโดนของพี่อะ
ระเบิดเหรอ
ไม่ใช่ระเบิดอะไรวะไม่รู้
โยมมา
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ที่กูตายตรงไหนวะนี่
เอาพี่ยังไม่รู้เลยพี่ตายตรงไหนอะ ผมไม่รู้หรอก โอ้โหพี่ความตามพี่มันยาวเกิน
เอ้าไอ้เหี้ยงงยังตายตรงไหนยังไม่รู้เลย
โอ้โห ไปเลยไปเลยพี่จริง ไปเลยพี่ ไปเลยพี่ไปเลยพี่
รอด้วย
Quadra kill.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ไอ้พวกนั้นไปพวกนั้นไม่รอพวกผมเลย ไปคนละที่ละตามกันมันไม่ดี
เจอแล้วเจอแล้ว
ตกไปเหรอ
ใช่ เจอศพสักทีนะเว้ย อุ้ยตรงไหนวะ
ไปพี่กระโดดยิงเว้ยพี่กระโดดยิงเว้ย
กำลังไป
โดนยุงอ่ะไม่ใช่โดนยิงโดนยุงอ่ะ
โดนขาด
ไม่ยุงกัดเฉด เออนั่นแหละ ตรงไหนวะเอ้ยเอ้ยข้างล่าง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 เออมันล่องหน ล่องหนมาแล้ว ตรงนี้นู่นนู่นตรงนี้
มึงลองหดอยู่ไหนมึงลองหดอยู่ไหน พี่วิ่งเข้าวงเลยพี่วิ่งเข้าวงเลย
โอ้
เบอร์สองตายเว้ย เบอร์สองตาย
โอ้
เบอร์สองตาย
อยู่นู่นเห็นอยู่นู่น
อ๋อไม่โดนนะ วะ วงแรงเว้ยวงแรงเว้ย พี่ไปเลยพี่พี่ไปเลยพี่ อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มีคนลงมีคนลงมีคนลง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รอยเท้ารอยเท้า
Dominating.
หลับ เท้าพี่รอยเท้าพี่ เอาพี่พี่พี่ชมผมด้วยพี่ โอ้ยผมตาย
โอ้มันโดนเลยจ้ะ
Unstoppable.
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ มึงล้อมหมดเลย นี่กลางอะไรเขตอยู่